สวัสดียามเช้า วิถีชีวิตคนเลี้ยงช้างครับ ท้องฟ้าอากาศแจ่มใส สักชั่วโมงหรือเปล่าวันนี้นะครับ หลังจากผสมพันธุ์เสร็จครับ ก็ปล่อยกินหญ้า กินสับปะรดให้ชื่นใจก่อนครับนะครับ ก่อนที่จะเข้า ป่าเข้าหลัก อาบน้ำพักผ่อน หรือบางเชือกก็ ขึ้นแยง ทำงานเดินออกกำลังกายวันสัก สามรอบสองสามรอบสี่ห้ารอบนะครับ วันนี้อากาศสวยครับเช้านี้ครับอากาศแจ่มใสนะครับแต่ ไม่ทราบว่าจะ เปลี่ยนแปลงกลายเป็นฝน ตอนไหนนะครับ ตื่นเช้ามาก็นะครับมาอยู่หน้าวิวนะครับเอาช้างมาผสมพันธุ์กันนะครับถ้อยได้นะ แล้วก็ จิบกาแฟ โยนหญ้าช้างดูช้างกันนะครับ เช้านี้ก็นะครับผสมไปแล้วนะครับ พลายมาริโอกับพังไข่มุกครับนะครับเดี๋ยวเก็บภาพเดี๋ยวเก็บภาพแล้วก็เดี๋ยวโพสต์ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันนะครับใน Facebook ส่วนตัวของผมนะครับจ่าช้างให้นะครับถ้อยล่างถ้อย ถ้อยล่างถ้อย ป่าถมครับ ถ้อยล่างนี่มันยากกันแรงชิงกันแรงว่านะ เอออย่าเที่ยวดื้อเที่ยวด้าน ไอเออ เอาไปอาบน้ำไปเออไปของเออไป เออถอยถอยถอยติดตัวเมีย ติดได้แล้วลูกเอ้ยมีลูกมีหลานกัน เรียกไปน้ำน้ำไหลดังกรากเลยออกมาเนี่ย ไปอาบน้ำไปปลามาริโอพ่อมันอาบตั้งแต่หัวรุ่งเลย มันก็ยังน้ำมันก็ยังซึมซึมอยู่นะครับพลายมาริโอครับนะครับ นะครับ น้ำมันก็ยังซึมซึมอยู่นิดหน่อยนะครับยังไม่ปกติสักเท่าไหร่นะครับตายังล็อกอยู่เลยนะครับ ตายังแข็งอยู่เลยนะครับ แล้วเข้าออกต้องระวังนะครับนะครับ ก็ดูอาการนะครับตายังแบบ ล็อกอยู่นิดหน่อยนะครับยังแบบ ไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่เต็มร้อยนะครับแต่ ก็ควานนะครับ คนเลี้ยง เข้าได้เอาได้ปกติครับไม่มีอะไรมากมาย ผมก็เข้าได้นะครับ คือช้างนะครับต้องสังเกตนะครับต้องสังเกตทุกเช้าทุกวันนะครับ ไม่ใช่เข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ นะครับ มันเป็นขึ้นมาสักหนึ่งครั้งนะครับ มันได้ใจขึ้นมาครั้งต่อไปก็จะเริ่มเปลี่ยนนิสัยอาการสายตาเลยก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ดูความยิ่งใหญ่อลังการครับแต่งาไม่ต้องพูดถึงครับงาอยู่ในประเภทไม่อยู่ในประเภทที่สง่างามที่ยาวสักที่ยาวครับเหมือนคนอื่นเขานะครับ มีงาเป็นอาวุธนะครับใช้งาเก่งมากหินก็แทงนะครับ เสาไฟฟ้าก็แทงนะครับ เหล็กก็แทงนะครับแทงหมดเดินหน้าครับใช้เป็นอาวุธครับนะครับ ไม่ได้ทนุถนอมไม่ได้ ใช้เท้าเหยียบอะไรแต่อย่างใดนะครับนะครับเชือกอื่นที่งางายาวๆนะครับ เอางาแล้วก็แค่เป็นที่ตัดนะครับไม่ใช่ใช้ปลายไม่ได้ใช้ปลายนะครับไม่ได้ใช้ปลายงานะครับ แล้วก็ใช้งวงจับแล้วก็ใช้เท้าเหยียบดึงนะครับ เชือกที่รักงานะครับแต่พายมาริโอ ใช้งาเป็นอาวุธครับนะครับใช้เก่งมากนะครับ ปีหนึ่งแปดเซนเจ็ดเซนห้าเซนหกเซนหรือสิบเซนสิบสองเซนนะครับแต่ ถ้าช้างที่ไม่รักงาแล้วนะครับ สึกหรอแต่ละวันเนี่ย เป็นเซนนะครับนะครับวันเดียวนะครับหนึ่งเซนสองเซนนะครับแล้วมันจะยาวมาจากไหนใช่ไหมครับ นะครับ <coughs> เรื่องของช้างมงมงคลไปถึงไหนแล้วครับได้ข่าวว่ามี มีเอ่อ <coughs> มีโผล่มาอีกเชือกครับนะครับ โผล่มาอีกเชือกอยู่แถวนครนะครับนะครับ แล้วก็ปั่นกระแสกันเป็นเรื่องราวใหญ่โตใช่ไหมครับนะครับก็ผมบอกเลยครับว่าถ้าช้างเผือกนะครับ อยู่ที่ห้างฉัตรนะครับ ช้างเผือกอยู่ที่ห้างฉัตรนะครับไม่ได้ออกมายืนอยู่ข้างนอกแบบนี้หรอกครับนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอย่าไปโอนเอ็นตามกระแสนะครับนะครับ อย่าไปโอนเอ็นตามกระแสนะครับนะครับ นะครับ มันกำลัง สร้างความปั่นป่วนให้กับวงการช้างไทยนะครับนะครับสร้างความเสื่อมเสื่อมเสียให้กับวงการช้างไทยนะครับนะครับ ถามว่านะครับอยากจะได้ช้างเขานะครับ เ, เข้าไปอยู่ ในเมืองกรุงถอยหลัง อยู่ในเมืองกรุงนะครับแล้วทำไมไม่เอาเอาไปล่ะครับนะครับ ก็ตั๋วรูปพรรณอยู่ที่เจ้าของช้างนี่ครับนะครับ ติดใคร ยังไงก็ไม่เกี่ยวครับในเมื่อตั๋วรูปพรรณนะครับ อยู่ที่เจ้าของช้างคนดูแลช้างนะครับก็เคลื่อนย้ายไปได้เลยนะครับ อย่างผมเนี่ย บางเชือกอย่างบางบางเชือกนะครับ ยัง ยังติดหนาอยู่เลยนะครับยังติดพรรคพวกอยู่เลยนะครับแค่จ่ายเงินแล้วก็เซ็นสัญญาซื้อขายมานะครับ ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ตั๋วรูปพรรณสวนสีชมพูนะครับเราดูแลแทนนะครับได้แล้วก็ ช้างนะครับผมบอกตรงๆนะครับ ช้างหุ้นกันนะครับช้างหุ้นกันตั้งแต่สมัยไปซื้อมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ไปซื้อกันมาสองคนนะครับแล้วก็หุ้นกันเงินคนละครึ่ง นะครับ เงินคนละครึ่งแต่โอนติดชื่อ ผู้ใหญ่ นะครับโอนติดชื่อผู้ใหญ่เงินคนละครึ่ง แต่ผู้ใหญ่ไม่ได้อะไรมากมายเงินส่วนนั้นหรอกอยากจะออกหุ้นแต่ถือว่าให้หลาน นะครับ ถือว่าให้หลาน แต่ทำไมไม่เข้าไปคุยนะครับ เอกสารอะไรลูกหลานลูกผู้ใหญ่อะไรก็พร้อมที่จะโอนให้อยู่แล้วทำไมคุณต้องมาสร้างเรื่อง ปั้นน้ำให้เป็นตัวทำให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตขึ้นมาด้วย แล้วก็มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับขบวนการช้างพง การตรวจคชลักษณ์อะไรแต่อย่างใดเรื่องนี้มันมีมาก่อนหน้านี้นานแล้ว เป็นสิบยี่สิบปีแล้ว แล้วมันเกี่ยวพันอะไรกับ กับการ ตะเวนหาช้างคู่บารมีนะครับ มันไม่เกี่ยวกันเลย เพราะฉะนั้น สร้างกระแสนะครับ เรียกกระแสนะครับเพื่อที่จะกลบเกลื่อน เอ่อกลบกลบเกลื่อนเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่พวกมันได้สร้างความเลวความระยำเอาไว้นะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆเรื่องการ เอ่อแอบอ้าง เรื่องการใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ เรื่องการ หมิ่นหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามแต่นะครับเพราะตอนนี้ก็คือจุกอกอยู่แล้วนะครับพยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราอย่าลืมนะครับอย่าไปลืมเรื่องเก่าๆมันบอกว่า ให้ลืมเรื่องเก่าๆไม่ต้องพูดถึงมันมัน ไม่พูดถึงมันไม่ได้นะครับ เพราะพวกพวกคุณก่อนหน้านี้คุณได้สร้างความเลวอะไรไว้บ้างนะครับ นะครับ ไม่ใช่ว่าเรื่องที่ผ่านมาให้ประชาชนลืมมันซะ มันลืมไม่ได้นะครับมันลืมไม่ได้ไม่งั้นกฎหมายเขาก็ยกเลิกกันหมดแล้วครับนะครับ นะครับ ทำดี ทำเลวทำชั่วมาตลอดนะครับแค่มาหยุดชะงักแล้วก็สร้างความดีหรือว่าทำอะไรกลบเกลื่อนแล้วก็ให้มันลืมไปกลบเกลื่อนไปมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เวรกรรมมันต้องชดใช้นะครับนะครับกรรมดีก็ต้องชดใช้ด้วยกรรมดีกรรมเลวก็ต้องชดใช้ด้วยกรรมเลวนะครับนะครับ วันที่หกนี้นะครับได้เจอกันนะครับนะครับ พี่น้องชาวช้างนะครับมีตัวแทนนะครับ ออกมานะครับออกมาวิ่งนะครับออกมาต่อสู้เพื่อพี่พี่น้องชาวช้างแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อบรรพบุรุษเพื่อคุณตาเพื่อลูกๆหลานๆเพื่อคนที่โดนโดนกระทำก่อนหน้านี้นะครับนะครับโดยการข่มขู่แอบอ้างบารมีของแผ่นดินนะครับ โดยการทักแชท นะครับโดยการคอมเมนต์นะครับ ต่างๆนานาสารพัดครับนักต่อนักใครที่โดนมานะครับวันที่หกนี้นะครับ ได้ยิ้มออกได้ดีใจนะครับแล้วก็จะออกมาบอกว่าก่อนหน้านี้ผมก็โดนนะครับที่จังหวัดสตูลก็โดนนะครับ ที่จังหวัดพังงาก็โดนกระบี่ก็โดนนะครับโดยการทักแชทมาข่มขู่แล้วก็คอมเมนต์นะครับข่มขู่แล้วก็ยื่นเอก คอมเมนต์ส่งเอกสารนะครับปลอมมานะครับเนี่ยเนี่ยปั๊บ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 ทุกคนมันก็น่าเชื่อถือครับแต่ที่จริงแล้วที่มาที่ไปนะครับเป็นการแอบอ้างทั้งนั้นนะครับ นะครับช้างนะครับเชือกนครถ้าจะเอาไปนะครับทุกคนบอกนะครับเอาไปได้เลยนะครับนะครับ เอาไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องว่ารอให้ยังไงคือเขาเขาไม่เอาอยู่แล้วนะครับเขาเต็มใจให้อยู่แล้วนะครับ แต่เอาไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเออต้องทำเอกสารให้เรียบร้อยโอนติดชื่อเขาให้เรียบร้อยนะครับเอาไปได้เลยนะครับ นะครับ ผมไม่ได้เข้าฝั่งไหนนะครับแต่ผมทนไม่ได้นะครับที่มาป่วน ให้วงการช้างนะครับนะครับไม่สงบนิ่งอยู่อย่างนี้นะครับนะครับ ถ้าคุณ ไปทำ ธุรกิจอื่นไม่เกี่ยวกับช้างแล้วก็ไม่พาดพิงถึงเราไม่พาดพิงถึง ชาวช้างคนเฒ่าคนแก่นะครับพวกเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวเลยนะครับ นะครับแต่นี่อะไรนะครับ พาดพิงผ่านไปทั่วนะครับไม่เว้นแต่คนเฒ่าคนแก่นะครับ นะครับเขาเรียกว่าปีนเกลียวนะครับนะครับ นะครับคนแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมาพูดหรอกครับ สงสัย พ่อแม่ไม่สั่งสอนนะครับพ่อแม่ไม่มีเวลาสั่งสอนนะครับนะครับ เด็กเหลือขอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วพยายามจะสร้างตัวเองให้มีหน้ามีตาให้คนอื่นเรียกท่านเรียกคุณนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเป็นแค่เด็กเหลือขอนะครับนะครับ ที่พ่อแม่ไม่มีเวลาพ่อแม่มีครอบครัวใหม่หรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยแล้วโดนทอดทิ้งมีปมด้อยครับนะครับคือคนพวกนี้นะครับ พอ เอ่อเราบอกว่าเราได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็อ้างพ่ออ้างแม่ขึ้นมาด้วยนะครับนะครับ คือไม่มีสมองมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วเหรอนะครับ มีอะไรก็คือนะครับดูแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็เอาตำรามากางแล้วก็ทำว่าปฏิบัติเองปฏิบัติตามนะครับ ช้างไม่สบายนะครับ ชุดนั้นนะทั้งเดือนนะครับชุดเดิมทั้งเดือนนะครับก็เอาภาพนั้นแล้วก็มาโชว์นะครับมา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 ตบตานะครับคนที่ รู้ไม่ทันเท่าก็เป็นเป็นเอ่อ เป็นเหยื่อของพวกมันไปนะครับแต่คนที่รู้เท่าอย่างพวกเรานะครับพวกเราไม่โง่นะครับแล้วก็ไม่งมงายคล้อยตามพวกมันนะครับนะครับ เช้านี้นะครับ เรียบร้อยครับนะครับ หนึ่งดอกนะครับไปไม่ต้อง ล้ำ ไปลงไปไปคว้าไปไปไปกินหญ้าเราไป มากินสับปะรดบ้างกินหญ้าบ้างนะครับ ชบาแก้วก็หายเริ่มปกติแล้วครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับขอบพระคุณคุณหมอนะครับที่มาดูแลเฝ้าไข้อย่างใกล้ชิดนะครับนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกทุกอาชีพนะครับมีจรรยาบรรณนะครับมีจรรยาบรรณถึงเป็นมือสมัครเล่นนะครับยูทูบเบอร์ก็ตามแต่นะครับฝากอยากจะฝากยูทูบเบอร์ มือสมัครเล่นทั้งหลายด้วยครับที่ไม่ใช่นักข่าวมืออาชีพแล้วก็หากินกับยอดไลค์นะครับ โปรด ให้อยู่ในความ สำนึกด้วยนะครับอยากจะฝากเอาไว้นะครับนะครับไม่ใช่ปั่นกระแสไปวันๆนะหากินปั่นยอดไลค์นะครับจะจริงไม่จริงยังไงประชาชนคนไทยจะคิดยังไงก็ตามแต่นะครับใครจะทะเลาะทะเลาะกันอะไรยังไงก็ตามแต่ขอให้กู มียอดไลค์ขอให้กูมีรายได้พอมีพอกินไปแต่ละเดือนไปอย่างนั้นมันก็ไม่ได้นะครับมันแย่นะครับนะครับคนเรานะครับต้องมีอุดมการณ์มีศักดิ์ศรีนะครับ แล้วก็อย่าทำตัวสกปรกนะครับอยากจะฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สู้งานกันต่อครับนะครับไปแล้วครับปาโถมนะครับน้ำมันเนี่ยนะครับยังซึมอยู่นิดๆนะครับ นะครับ ก็กลางวันก็ไปผูกใต้ร่มไม้ใหญ่ไปหาหญ้ากินพอได้เก็บได้ดึงกิ่งไม้ดึงดึง ดึงกิ่งยางนะครับเป็น ยาสมุนไพรนะครับในการ ในการ บำบัด ร่างกายของช้างนะครับ ตอนเย็นก็ เอาออกบางทีก็เอาเข้ามาเข้าหลักนะครับมากินสับปะรดนะครับนี่คือ วิถีชีวิตนะครับของช้างนะครับ แต่พวกมันบอกว่าเป็นการทรมานช้างครับช้างอยู่โรงนะครับทั้งทั้งปีทั้งชาตินะครับเป็นความสบายของช้างแต่หารู้ไหมว่าช้างนั่นนะครับไม่ น่าจะนะครับผมบอกตรงเลยว่าเวลามันตายมันตายเร็วมันตายง่ายนะครับนะครับเนื่องจาก อาหารเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีเถาวัลย์ไม่ได้มีสมุนไพรอะไรนะครับในการกายภาพบำบัดเลยนะครับแล้วก็ได้ถ่ายพยาธิหรือเปล่าได้ฉีดบำรุงบ้างหรือเปล่านะครับ แต่บำรุงเกินก็กลัวตกมันนะครับหากินไม่ได้นะครับเพราะช้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับช้างไม่ได้ไม่ได้ลากไม้ไม่ได้ทำงานไม่ได้ออกกำลังกายเลย ไขมันมันหมักหมมนะครับนะครับ ตกมันทั้งปีเชื่อผมเหรอครับนะครับตกมันทั้งปีนะครับ แล้วก็ช้างก็ก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆนะครับนะครับ สายตาก็ล็อกนะครับเขาเรียกว่าสายตาล็อกขวางขึ้นเรื่อยๆขวางเรื่อยๆขวางเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นช้างดุนะครับที่เอาทรายเอาดินเที่ยวสาดเที่ยวเคลี้ยงใส่นะครับ คนควานนะครับด้วยความรำคาญด้วยความน่าเบื่อเพราะจำเจอยู่กับที่นะครับ นี่คือความจริงนะครับของการช้างนะครับไม่ใช่เทวดามาจากไหนครับแค่สัตว์เดรัจฉานนะครับ ตราบใดที่ยังไม่ เข้าโรงช้างต้นแล้วก็ผ่านการตรวจ ขั้นสุดท้ายแล้วก็ทำ ทำพิธีสมโภชนะครับ จาก พระราชา เรียกช้างเผือก เรียกคุณพระ เมื่อนั้นแหละครับเราถึงจะกราบไหว้แต่ตอนนี้เป็นแค่สัตว์เดรัจฉานครับนะครับใครจะมองเป็นเทวดางมงายก็มองไปนะครับพวกเราชาวช้างอยู่กับความเป็นจริงนะครับ อยากฝากเอาไว้คิดนะครับแล้วก็มีสตินะครับ ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรตามแต่นะครับ อย่าหากินแบบสกปรกครับนะครับ อย่ามาปั่นป่วนวงการช้างนะครับ นะครับ หากินแบบ สุจริตนะครับ โดยทางกายและทางใจนะครับอยากจะฝากเอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.